ขึ้นหัวข้อว่าอย่างนี้นะครับ หลักฐานและข้อมูล ประวัติศาสตร์นะครับ ใน คลิปก่อนเราพูดถึงองค์ประกอบของประวัติศาสตร์ พอจะจำได้ไหมครับว่าองค์ประกอบของประวัติศาสตร์มีกี่ข้อ อ่า องค์ประกอบของประวัติศาสตร์นะครับก็จะมี หนึ่ง หลักฐานหรือข้อมูลนะครับ สอง เรื่องราวนั้นมีผลกระทบต่อสังคมมนุษย์ใน เวลาใดเวลาหนึ่ง สาม มีผู้นำเรื่องราวเหล่านั้น มารวบรวมเรียบเรียงด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ให้เป็นเรื่องเรื่องราวที่ อ่านแล้วรู้เรื่องมีเหตุผล และก็มีการนำเรื่องราวนั้นออกเผยแพร่ให้คนจำนวนมากรับรู้ นี่คือองค์ประกอบของคำว่า ประวัติศาสตร์นะครับ ทีนี้ หลักฐานและข้อมูล ประวัติศาสตร์เนี่ย เราทราบมาแล้วว่า เรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ย เราจะทราบได้เนี่ย จะต้องมีสิ่งสำคัญก็คือ หลักฐานยืนยัน ใช่ไหมครับ มันต้องมีหลักฐาน นะครับ หลักฐาน ยืนยัน ยืนยันเรื่องราว หรือว่าเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นในอดีต เน้น ว่า เรื่องราวเหตุการณ์พวกนี้ อดีต เน้นนะครับหลักฐาน จะบอกนะยืนยันตัวนี้ก็คือบอก บอกเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตนะ อันนี้ เรา หลักฐานเนี่ยมันก็คือ ร่องรอย นะครับ ของเหตุการณ์ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นเครื่องบ่งชี้ นะครับ ทีนี้มีร่องรอยไม่พอ ถ้าจะให้ดีก็ มีผู้รู้ ผู้รู้ ผู้รู้เห็น เหตุการณ์ ไม่รู้อ่านออกไหมนะ มีผู้รู้เหตุการณ์นั้นด้วยนะ ทีนี้ถ้ามันไม่มี ผู้รู้เห็นเหตุการณ์หรือมีอยู่แต่ว่า ไม่ได้มีชีวิตอยู่มาเล่าให้เราฟังคนเห็นเหตุการณ์ มันก็ต้องอาศัย หลักฐานพยานแวดล้อมอย่างอื่นนะ ที่เกี่ยวข้องมามาตีความ มายืนยันเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะ ทีนี้ไอ้หลักฐานตัวนี้แหละครับ นักประวัติศาสตร์ก็จะแบ่งหลักฐานออกเป็นสองประเภทนะ มีสองประเภท คำว่ามีสองประเภทนี่คือหลักฐานนะครับ มีอะไรบ้าง ประเภทแรกเขาเรียกว่าหลักฐานชั้นต้น มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ว่าอะไรครับ หลักฐานชั้น ปฐมภูมิ หลักฐานประเภทที่สอง นะ เขาเรียกว่า หลักฐาน ชั้นรองนะ หลักฐานชั้นรองนี้มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร อ่า ทุติยภูมิหลักฐานชั้น ทุติย นะนี่คือความหมายของคำว่าปฐมก็คือแปลว่าต้นแรกนะครับ ทุติยะแปลว่าที่สอง นะ ทุติยภูมิภูมิที่สอง เป็นหลักฐานชั้น รองนั่นเองนะความหมายของมันนะ เติม เติมทอฐานให้นิดหนึ่งเติมก็ไม่ถูกสี อ่าเติมให้ถูกสีนะครับ อ่าทีนี้ก็ ชั้นชั้นต้นนะหลักฐานชั้นต้นนะไปดูชั้นต้นก่อน ชั้นต้นนะครับมีอยู่สี่กลุ่ม แบ่งออกเป็นสี่กลุ่มมีอะไรบ้าง หลักฐานชั้นต้นแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มก็จะมี กลุ่มแรกก็คือ หลักฐานประเภทโบราณคดี โบราณคดีนะครับ อันนี้นอนเนี่ยนะ โบราณคดี อะไรคือโบราณคดี เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ อ่า โบราณคดีก็ประเภทว่าเป็นพวกอาคารบ้านเรือน เป็นสิ่งก่อสร้าง เราคงจะเคยเห็นปราสาท แถวสุรินทร์นี้ปราสาทเยอะ นั่นคือหลักฐานทางโบราณคดี นะ ทีนี้มันนอกจากอาคารแล้วก็พวกเครื่องมือเครื่องใช้ อ่า หม้อไหในสมัยโบราณ อ่า ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ โครงกระดูกมนุษย์ นะ ก็นับว่าเป็นหลักฐานทางโบราณคดี อาวุธ นะครับ แม่พิมพ์รูปปั้น สิ่งจารึกเป็นตัวอักษร ที่เห็นจารึกพ่อขุนรามคำแหง อ่า จารึก วัดโน่นวัดนี่ต่างๆ ที่ ที่นักเรียนเคย เห็นรูปภาพมาแล้วนะครับ อันนั้นก็คือเขาเรียกหลักฐานประเภทโบราณ นะ จะมีวิชาวิชาหนึ่งที่เรียกว่าโบราณคดีศึกษา พวกนี้จะ ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งเหล่านี้นะ ก็พวกอาคารบ้านเรือนสิ่งก่อสร้างเครื่องมือเครื่องใช้โครงกระดูก อาวุธแม่พิมพ์รูปปั้น สิ่งจารึกเป็นตัวอักษร นะ ไปอ่านจารึก นะ พวกนี้โบราณคดี อันนี้ก็เป็นอีกวิชาแขนงหนึ่งที่สังกัด ประวัติศาสตร์ นะ เพราะฉะนั้นแล้ว ในระดับที่สูงขึ้นไปใครอยากเป็นนักโบราณคดี ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้นะ ก็ เข้าไปศึกษาในสาขาโบราณคดีต่างหากนะครับ อ่ะทีนี้ ไปต่อนะครับ หลักฐานชั้นต้น กลุ่มที่สองนะครับ เขาเรียกว่าหลักฐานประเภทตัวอักษร หลักฐานประเภทตัวอักษรนะ อันนี้อ่านออกไหม อ่าอ่านไม่ออกดูหนังสือประกอบนะครับ อันนี้ก็เป็นเอกสารทุกประเภทที่มีตัวอักษรนะครับ เป็นจดหมายก็ตามหนังสือหนังสือพิมพ์กฎหมายประกาศ แผ่นปลิวรวมถึงสิ่งที่บันทึกในระบบคอมพิวเตอร์ หรือข้อมูล ที่สามารถเรียกอ่านได้จากระบบสื่อสารสมัยใหม่ อย่างเช่นระบบอินเทอร์เน็ต ก็เป็นหลักฐานประเภทตัวอักษร นะ แล้วรูปภาพอยู่ในนี้ไหมฮะ เรียกดูในคอมพิวเตอร์ได้ไหม รูปภาพเรียกดูได้ใช่ไหม อ่า แต่ยังไม่ใช่หลักฐานประเภทตัวอักษรครับนะ แยกไปต่างหากเลย มันเป็นหลักฐานประเภทไหน ดูต่อไปก่อน หลักฐานประเภทบุคคลเป็น หลักฐานชั้นต้นกลุ่มที่สามนะครับ หลักฐานประเภทบุคคลนะครับ คืออะไร ก็คือบุคคลที่มีส่วนร่วมอยู่ในเหตุการณ์ หรือ รู้เห็นเหตุการณ์นั้นด้วยตนเอง เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนะครับ และสุดท้ายครับ หลักฐานประเภทโสตทัศน์ อ๋อ เขียนไม่ถูก แก้นิดนึง อ่า หลักฐานประเภทโสตทัศน์นะครับ คุณครูอาจจะเขียนตัวหนังสือไม่สวย ก็นักเรียนดูหนังสือหนังสือเรียนประกอบไปด้วยนะครับ หลักฐานประเภทโสตทัศน์ โสตะหูนะครับ ทัศนะแปลว่าการดู การดูและการฟังนะ โสตะนี่ก็ฟังนะครับ ทัศนะคือดูเห็นนะครับ อ่า ประเภทที่ฟังได้ดูได้เนี่ยเขาเรียก หลัก เป็นประเภทหลักฐานอีกประเภทหนึ่ง ได้แก่อะไรบ้าง ก็มีภาพยนตร์ มีสไลด์ภาพ มีภาพถ่าย มีภาพวาด มีเทปบันทึกภาพ เทปบันทึกเสียงก็ใช่นะครับ แผ่นดิสก์บันทึกภาพและแผ่นดิสก์บันทึกเสียง ที่บันทึกเหตุการณ์ขณะที่เกิดขึ้น ข้อมูลภาพและเสียงในระบบอินเทอร์เน็ต เหล่านี้ก็เรียกว่าหลักฐานประเภทโสตทัศน์นะ อันนี้ก็เป็น หลักฐานชั้นต้นนะครับ แบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม แบบนี้นะ นักเรียนต้องจดจำให้ได้ว่า อะไรอยู่ในประเภทไหน เวลาที่ถามว่า โครงกระดูกเนี่ยคือหลักฐานประเภทไหนในหลักฐานชั้นต้น หรือว่ากลุ่มไหนใน หลักฐานชั้นต้นสี่กลุ่ม อ่าอย่างเงี้ยต้องระบุให้ได้นะครับ อ่าดูต่อไปต่อไปเราไปดูหลักฐาน อะไรครับหลักฐานชั้นต้นดูหมดหรือยังดูหมดแล้วเหลืออะไรเหลือหลักฐานชั้นรองใช่ไหมครับ หลักฐานชั้นรองไปดูต่อครับหลักฐานชั้นรอง อ่า เขียนสั้นๆนะครับว่าชั้นรองเพราะข้างบนเราเขียนแล้ว เรียบร้อยนะครับ หลักฐานชั้นรองนะ คืออะไรแบ่งเป็นประเภทได้กี่ประเภท แน่นอนครับหลักฐานชั้นรองก็เฉกเช่นเดียวกันกับหลักฐานชั้นต้นแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มเช่นเดียวกัน แต่ สี่กลุ่มนี้นะครับ เป็นยังไง ข้อแตกต่างของชั้นต้นกับชั้นรองนะเมื่อมีสี่เหมือนกัน แบบเดียวกันเป๊ะเลยเนี่ย ข้อแตกต่างคืออะไรครับ อ่า ข้อแตกต่างเลยครับ สี่กลุ่มนี้ถ้าเป็นชั้นต้น อันนี้ก็คือเกิดร่วม เหตุการณ์ครับ เกิดร่วมในเหตุการณ์นะ หรือว่าเห็น เหตุการณ์ เห็นเหตุการณ์นะครับ บุคคลถ้าเป็นหลักฐานประเภทบุคคล ต้องเห็นเหตุการณ์นั้นด้วยตนเองและหรือว่า เกิดร่วมในเหตุการณ์นั้นนะ เพราะฉะนั้นข้อแตกต่างของชั้นรองคืออะไร อ่า คือ หลักฐาน ที่ ไม่ ได้ เกิดร่วมเหตุการณ์ หรือรู้เห็นเหตุการณ์ อืม นี่คือชั้นรองครับ ทำไมมันถึงสำคัญเป็น อันดับที่สอง ก็เพราะมันไม่ได้อยู่ใน เหตุการณ์ ไม่ได้เกิดร่วมในเหตุการณ์ นะครับ ไม่ได้เห็นเหตุการณ์เอง ฟังคนอื่นมาอีกทีหนึ่ง ความน่าเชื่อถือก็ ลดลงนิดหนึ่งนะครับ ความสำคัญก็ลดลงนิดหนึ่ง การจัดแบ่งหลักฐานแบบนี้เขาเรียกว่าจัดแบ่งหลักฐานตาม ตามความสำคัญของหลักฐาน นักเรียนพอจะรู้เรียงว่าอะไรสำคัญ กว่าอะไรในสองหลักฐานนี้ ชั้นต้นหรือชั้นรอง หลักฐานชั้นต้นย่อมสำคัญกว่าหลักฐานชั้น รองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาเราอยากจะได้ความ สำคัญของหลักฐาน เราก็ควรจะหาหลักฐานที่ชั้นต้น นะเมื่อไม่มีหลักฐานชั้นต้นจึงถือเอาหลักฐานชั้นรองมา เขียนประวัติศาสตร์ ทีนี้เรื่องราวสำคัญเลยครับ หลักฐานต่างๆนานาที่ เวลาเราไปหามาได้เรียบร้อยแล้ว เพื่อยืนยันเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นที่เราจะเขียนขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่นักประวัติศาสตร์ต้องทำคือ อ นักประวัติศาสตร์ต้องตระหนักถึงธรรมชาติของหลักฐาน และข้อมูลที่ได้จากหลักฐานแต่ละประเภทนะครับ หลักฐานแต่ละประเภทเนี่ย เราต้องมาดูว่าข้อมูลใดหลักฐานใดมีอคติหรือข้อมูลใดมีความน่าเชื่อถือ อย่างเช่นบางทีมันเป็นหลักฐานชั้นต้นสำคัญกว่าหลักฐานชั้นรองก็จริงแต่ว่ามันบรรจุข้อมูลที่ เป็นเท็จไว้ด้วยก็ก็มีได้นะครับ หลักฐานประเภทโบราณคดีจำนวนมากที่เราค้นพบ อาจจะไม่ได้บอกข้อมูลอะไรเลยกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว มันไม่ได้บอกเอาไว้เพราะฉะนั้น เมื่อมันไม่ได้บอกเอาไว้เราต้องทำอะไร สิ่งที่เราต้องทำคือ อ่าอ่าน ครับ อ่านข้อมูล และ แปล ความหมาย ของ ข้อมูลนะนี่แหละครับ นี่คือสิ่งที่ นักประวัติศาสตร์ต้อง ได้ทำ อ่านข้อมูลและแปลความหมายของข้อมูลนะ แปลความหมายของข้อมูล หลักฐาน ประเภทบุคคล ที่เราไปสัมภาษณ์มา ก็อยู่ในเหตุการณ์ก็จริง นะครับ สิ่งที่เขาเล่าอาจจะไม่ตรงกับข้อเท็จจริงก็ได้ นะหลักฐานหลายๆประเภทอาจมีการปลอมหรือเปลี่ยนแปลงแก้ไขขึ้นมาภายหลัง เพราะนั้นแล้วหากจะใช้ข้อมูล ที่ได้จากการทดลองนะครับจำเป็นต้องพิจารณาตัวแปรต่างๆที่เกี่ยวข้อง อันนี้ก็ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหลักฐาน ทางประวัติศาสตร์ประเภทของหลักฐานพวกนี้นะ เมื่อ กี้บอกแล้วว่า เป็นการ จัดแบ่งหลักฐาน ตาม ความสำคัญ จัดแบ่งหลักฐานตามความสำคัญก็แบ่งออกเป็น ปฐมภูมิกับทุติยภูมิชั้นต้นกับชั้นรองใช่ไหมครับ ทีนี้ ยังมีการจัดแบ่งหลักฐานในรูปแบบอื่นอีกก็อย่างเช่น จัดแบ่ง ตามลักษณะ ของ หลักฐานนะ การจัดแบ่ง หลักฐานตามลักษณะของหลักฐานก็คือแบ่งออกเป็น สองอย่างครับคือ ลาย ลักษณ์อักษร หลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษรกับ ไม่เป็น ลายลักษณ์ อักษร อันนี้ก็เป็นการจัดแบ่ง หลักฐานอีกแบบหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่งอ้าว อันนี้ ข้างบน ตัวนี้นะครับ เป็นการจัดแบ่งตามความสำคัญคือ ปฐมภูมิกับทุติยภูมินะครับ นะปฐมกับทุติยะเนี่ย ส่วนที่บอกว่าเป็น ลายลักษณ์อักษรกับไม่เป็นลายลักษณ์อักษรสองอย่างนี้คือลักษณะของ แบ่งตามลักษณะของหลักฐาน นะ ว่าหลักฐานแบบนี้เขาเรียกลายลักษณ์อักษรหลักฐานแบบนี้เขาเรียกว่า ไม่ลายลักษณ์อักษรซึ่งมีหลายอย่างใช่ไหมครับถ้าเป็นบุคคล เป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่เป็นลายลักษณ์อักษรครับ อ่าไม่เป็นลายลักษณ์อักษรใช่ไหม อ่าถ้าเป็นกฎหมายเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่เป็นลายลักษณ์อักษรครับ อ่าเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับประกาศนะเป็นลายลักษณ์อักษรหนังสือ ก็เป็นลายลักษณ์อักษรจดหมายก็เป็นลายลักษณ์อักษร อ่าจารึกพ่อขุนรามคำแหงเป็น ลายลักษณ์อักษรนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งเหล่านี้นะ หลักฐานทางโบราณคดีบางอย่างก็กลายเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรหลักฐานทางโบราณคดีบางอย่างเช่นอาคารบ้านเรือนสิ่งก่อสร้างก็ เป็นหลักฐานที่แบบไม่เป็นลายลักษณ์อักษร อ่ารู้ความแตกต่างเข้าใจแล้วนะครับ อันนี้ก็คงจะ ให้ไว้เป็นแค่เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ คลิปนี้พูดถึงหลักฐานทางประวัติศาสตร์เพียงเท่านี้ แล้วมาติดตามต่อไปนะครับ ว่า เราจะพูดถึงอะไรอีกในคลิปต่อไป